เจ้าของมันแต่
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปครับมื้อนี้ครับได้มีโอกาสมานั่งเว้านั่งจากับนายกเฮา นายกอบตตำบลบ้านผือได้นี่ ผือแล้วก็หลายๆผู้หลายคนย่ายย่าไส้เพิ่นมื้อนี้ครับบ่ได้เว้าหยังมากมายแต่นั่งโซเลกันในเรื่องของขุดมันนะ แต่ว่าวันนี้อยากเป็นนิมิตหมายดีมื้อนึงคือว่า อยากมาเว้าในเรื่องของการปลูกมัน
ครับผม
มื้อนี้มีทฤษฎีใหม่กับคนนี้ว่าการปลูกมันเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นแบบไหนเอานี่พ่อเบียร์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมอ่า
สวัสดีครับ พ่อเบียร์การปลูกมันระยะแรกเนี่ยอ่าเฮาสิใส่ปุ๋ยหยัง
อ่า อ่าปุ๋ยรองพื้นครับ
รองพื้นนี่
ครับผม
เอ่อ
ต้องใส่ปุ๋ยรองพื้นก่อนดิ
บัดนี้ละ
แล้วก็สูตรใดกันแล้วแต่
แล้วก็สูตรอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าผู้ว่าเจ้าของดีก็เอาก็ใส่ไป
อืม เออ มันมันนี่เฮาเฮาใส่พันธุ์หยังมัน
ครับพันเหรอเจ็ดสองอะไรก็แล้วแต่แล้วขอให้ผูกกระดินเรา
เออ
ผูกกระดินของเรานะครับเด้อ
ปีนี้ปลูกจักไรนี่
อ่าพวกนี้ปีนี้ปลูกสี่ไร่แปดไร่ครับผม
แบบไรบัดนี้ผลกำไรที่ได้ตามมา
ผลกำไรก็ งามครับ
งาม
ครับ
อ่าได้ได้ได้หลายบันได
คิดว่าคิดว่าจะทะลุเป้าอยู่
ท่านละเป้า
ทะลุเป้าโอ้สุดยอดทะลุเป้า
ครับ อืม อืม
บัดนี้อยากสอบถามนายกว่า คำว่าทะลุเป้าเนี่ยเท่าไหร่
ไอ้คำว่าทะลุเป้าเนาะ
อืม
ไอ้ในในสายงานที่นายกได้มาเนี่ย
พอ คือห่าง
ไม่ธรรมดานะถ้านายกมาศึกษาดูงานกับไอ้ ราษฎรเนี่ย ในเขตพื้นที่ที่ดูแลอยู่เนี่ยเห็นแล้วว่า ทำแล้วเนี่ยมันได้ผล
เนี่ย
ผลผลิต
ก็เลยอยากให้
ผลิตเต็มที่
อยากให้นะ อ่าการกระทำของแต่ละแต่ละแต่ละคนเนี่ย ทำยังไงก็ได้
อืม
ขอให้เราได้ผลผลิตเยอะๆนะครับไอ้ซึ่ง ในโครงการของรัฐบาลเขาก็มีการซื้อขาย
อืม
ในระบบของเขาอยู่
อืม
นะครับเฮาว่าแต่เฮาบ่ขั้น
อืม
เฮ็ดให้ได้พอ
อืม
ทำให้ได้พอ
อืม
ถ้าทำได้ ไร่ละ ห้าตันหรือหกตันเนี่ยโอเคแล้ว
ไม่มีความจนนี่หมด
อืม
เออ
ขยัน
แต่ถ้าเราขยันในการทำเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้ว
อืม
ครับ
บกเขามา
ขอให้ทุกคนสู้
บัดนี้บกเขามาหาผู้ประกอบการมาเนี่ย
ครับผม
คำว่าผู้ประกอบการเนี่ยปีนึงปีนึงเนี่ยใส่ปุ๋ยลายไปเลย
อ๋อใส่ปุ๋ยก็เอ่อปีนี้จะเอ่อปุ๋ยมันแพง
เออ
ก็จะลงลดลงหน่อยครับลดปริมาณ
หนึ่งไร่นี่ใส่จักสอบ
ไร่ก็ประมาณครับ สอบสองสอบ
สองสอบ
หรือว่าตาม เอ่อตามอัธยาศัยของไอ้
ไม่ เอางี้ไหมไอ้หักค่าปุ๋ยค่า แรงงานค่ารถค่าลาเหลือเหลือเหลือเท่าไหร่
มันก็พออยู่ครับ
ไม่ไม่อยากถอ <laughs> อยาก
พอได้พอได้พอได้
พอได้เท่าไหร่
ครับก็ เอ่อ ก็ได้อยู
เออ่ได้อยู่อ่ะไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แบบ เอ่อ ต่างคนต่างพึ่งกันนะครับ
เออโอเคโอเคโอเคอ่า
ครับเพราะว่า เราพึ่งพาอาศัยกัน
ครับผม
ครับอยู่ด้วยกันแบบ
อืม
เอาแบบทำเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงนะ
อ่าตอนนี้ตอนนี้หลังจากที่ขุดเรียบร้อย ส่งขายเรียบร้อยก็จะดำเนินการปลูกต่อไป
ครับผมคิดว่าจะปลูกต่อไปครับเพราะว่าไม่มีความจนนี่บูนขยัน
อ่า โอเค
เออท่านทุกคนต้องทำตรงนี้
อ่า
แล้วท่านเจริญจะได้
อ่า เออ
อืมถ้าขี้เกียจไม่ได้นะเขาเด้อถ้า
ขอให้ทุกคนขยันเนาะ
อืม
ขี้เกียจบ่ได้เด้อ
อืม
อืมถ้านอนสายเปก็บ่ได้
แล้ว เออเออ
<laughs>
ตัดต่อจ้ะ
แล้วสอบถามว่าการลงทุนแต่ละครั้งเนี่ยเยอะไหม
เยอะก็หมื่นสองหมื่น
หมื่นสองหมื่นแต่แล้วกำไร
ครับผมผลผลิตก็ได้ประมาณห้าหกหมื่นก็
โอเคโอ้
โอ
ผ่าน
ถือถือโอเค
เคเลย
ครับผ่านได้
นะ อ่า
ครับผม
หากค่าใช้จ่ายสองหมื่นสามหมื่นแล้วก็
ก็ได้ได้ครับผม
ใส่กระเป๋าก็
อ่า
พอได้ใช้หนี้ธกส
ใช้นี่ใช้สินตกส
โอเค
นะ
ครับผมใช้นี่เอ่อคนเรามีหนี้ทุกคนล่ะ
อืม นะ เออ
หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ
อ่า ครับหนีไม่พ้น
เออ วันนี้ก็เป็นเกียรตินะครับเด้อที่
ครับผม ครับสวัสดีคร
ได้มาคุยกับเกษตรักรตัวจริงครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับ
พร้อมด้วยนายกเอาวันนี้คลิปนี้ขอบคุณอะไรครับสำหรับ ที่เขามารับเบิงและรับชมคลิปนี้บ่ได้มีอย่างไรครับคืออยากสอบถามเกษตรตัวจริงซื่อๆว่า วันนี้คุณทำ ไร่มันแล้วนะผลผลิตได้แต่กำไรคุณได้หรือไม่พร้อมด้วยนายกนะครับมานั่งวันนังจาขอบคุณหลายครับคลิปหน้าจังพอกันไหมเนาะสวัสดีนะครับเนาะนายกครับสวัสดีคร
ครับพอแล้วพอใจพอัใจสวัสดีครับ
บ
เออ
พอใจพอใจแต่พอ